ชื่อร้านของเขาใช่ปะ
ตุ๊กแกอวกาศแต่ที่ร้านเนี่ยนะครับคุณแม่คุณพ่อครับเอาใจสายเนื้อเลยใครที่สายเนื้อห้ามพลาดกับร้านนี้นะคุณนะชื่อมันแปลกๆนี่แหละแต่ว่าอร่อยเด็ดโดนใจจริงๆครับถ้าเกิดว่าไปสั่งนะครับตุ๊กแกอวกาศร้านอาหารฮาลาลที่มีสโลแกนว่าเพราะเรารู้ใจคนกินเนื้อ
เออ ค่ะ อืม อ่า
สโลแกนของเขาเขารู้ใจนะฮะจนลูกค้าเข้าไปกินแล้วเนี่ยบอกเลยคุณเอ้ยถูกอกถูกใจแล้วก็กินแล้วก็บอกกันปากต่อปากจนมาถึงหูเราปากท้องต้องรู้
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องบอกต่อครับนะฮะชอบเนื้อเข้าขั้นเลยนะจะบอกเลยเจ้าของร้านเนี่ยพยายามหาวัตถุดิบชั้นดีมาปรุงจนเป็นสูตรพิเศษนะครับแล้วก็นำเหนอกับลูกค้าทุกคน
ค่ะ
เมนูที่ไปถึงแล้วคุณต้องลองนั่นก็คือ มีชุดเนื้อโทมาฮอค
อือหือ
นะฮะที่ใช้เทคนิคในการย่างเนื้อให้ได้ริมรสเนื้อย่างดีๆนะครับทั้งความฉ่ำแล้วก็ความหอมมันเป็นแบบนี้ลูก
แบบนี้เลยโอ้ยโอ้โหน่ากินจังเลยอ่ะ
อ่าแบบนี้เลย นะ แค่ไม่ได้ไปนะเห็นภาพเนี้ยก็รู้แล้วว่ามันมีความหอมสักขนาดไหน
จริง
ค่อยๆเอาเนี่ยเป็นนาบนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะคุณแม่คุณพ่อครับเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ
เอาฉ่ำๆนะฮะ
เอาเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลย
อืม จริงๆแล้วแหมเห็นมันสดๆเงี้ยก็อยากโดดเข้าไปเลยแป้ง <laughs> ไม่ต้องย่างได้ไหมครับ
เอ้ย ไม่ได้สิ
ไม่ได้
ใช่
ไม่ได้เดี๋ยวอันนั้นมันก็จะเป็นอะไรนะเป็นเหมือนที่ซอยจุเกินไป
อะไรนะ เอาซอยจุ
<laughs> นะ
<laughs> ใช่ใช่
เออนะแล้วก็มาต่อด้วยกระเพราเนื้อแองกัสนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ผัดแบบแห้งๆพร้อมกับรสชาติความเผ็ดแบบจัดจ้านถึงเครื่องกันไปเลย
นี่ไง
กะเพราเนื้อต้องเป็นแบบนี้
จริง
ต้องแห้งแบบนี้
ชอบมากเลยอะแห้งๆแบบเนี้ยสับๆแบบเนี้ย
อืม ใช่ยังไม่หมดเท่านั้นนะคุณแม่คุณพ่อครับมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟชุดใหญ่ที่มาพร้อมกับเนื้อเส้นต่างๆนะครับแล้วก็ผักสดครับคุณ
นี่ไงโอ้โหน่ากินมากจริงๆ
อืม
คุณสมนึกนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาทำงานประจำแล้วก็ร้องเพลงตามร้านอาหารกลางคืน แต่ว่าพอถึงจุดอิ่มตัวนะสิก็เลยตัดสินใจทิ้งงานหลักเลยนะคะ แล้วก็นำเงินเก็บทั้งหมดของเขา
อืม
ห้าหมื่น บาทเนี่ยมาเริ่มเปิดร้านเล็กๆแบบสตรีทฟู้ดตามความฝันของเขานั่นเองนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ค่อยๆพัฒนาแบบว่าเรื่อยๆมาจากร้านเล็กๆในวันนั้นคุณดูสิคะต่อยอดเป็นร้านใหญ่ขึ้นขนาดนี้เลยแล้วก็ยังมียังมีอะไรเนี่ยยังผู้ขายเนื้อวัวคุณภาพสูงใช่ไหม ถูกไหมมันต้องตกหล่นอะไรสักคำแหละแต่หนูเชื่อไม่ถูกคุณพ่อคุณแม่ช่วยบอกหนูทีนะคะทั้งปลีกแล้วก็ส่งไปฟังเสียงเจ้าของร้านพร้อมกันนะคะ
ตอนแรกผมต้องการจะเปิดแค่ร้านสเต็กแบบสตรีทฟู้ดข้างทางเฉยๆไม่ได้เน้นขนาดนี้นะครับแต่ครั้นี้พอเรามาทำแล้วจริงๆอ่ะพอเรามาลองขายเนื้อแล้วลองหาข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อไปเรื่อยๆเหมือนเราเหมือนเราเริ่มหลงไหลไปกับมัน เลยลงลึกไปเรื่อยๆณณถึงทุกวันนี้คือ มีเกือบทุกแบบเรียกว่าทุกแบบเลยก็ว่าได้ครับก็คือมีทั้งเนื้อทุกทุกพาสหลายๆสายพันธุ์แบบนำเข้าแบบฟาร์มในประเทศแล้ววิธีการทำแบบซูวีแบบ dry age แบบลมควันอันนี้คือผมมีทั้งหมดแล้วครับแล้วก็ร้านตุ๊กแกเนี้ยผมก็อยากจะ อยากจะขยายให้มันไปไปความฝันนะเหมือนจะเวอร์ไปไม่รู้นะให้มันทั่วประเทศ
อ่ะเรารู้กันแล้วนะ
อืม
ว่าเขาขายเนื้อนะครับแล้วก็เนื้อ่เนื้อคุณภาพด้วยนะครับแต่ชื่อล่ะชื่อ
ใช ค่ะ เออมันมาจากไหนอ่ะ
ผมอยากรู้ตุ๊กแกอวกาศที่มาเนี่ยมาจากไหนเขาบอกว่าอย่างนี้มาจากตัวเองแป้ง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตอนเด็กๆมีคนล้อเขาอะ ว่าหน้าเขาอะเหมือนจิ้งจก
เราว่า ฮะ
เหมือนจิ้งจกตุ๊กแก
เอ็นดู
เพื่อน
เหรอ
เออก็ตอนเล็กๆคงจะผอมอะเนาะคงจะผอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรอย่างนั้นใช่เพื่อนเขาเรียกไอ้จิ้งจกตุ๊กแก
อาจจะผอมหน้ายาวอะไรอย่างงี้ป่ะอืม ตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับอ๋อ
มีที่มาที่ไป
ส่วนคำว่าอวกาศ นะเติมเองเพราะชอบ
อ๋อ
ไม่มีที่มาที่ไป
<laughs> แค่นั้นเลย
เขาชอบอวกาศนะครับ
ค่ะ
ไม่มีใครเห็นด้วยหรอกที่ใช้ชื่อร้านนี้นะครับแต่ในที่สุดก็ใช้จนได้นะครับส่วนใครที่อยากลองเมนูอื่นๆนะครับนอกจากเนื้อแล้วก็ยังมีสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
คุณไปกินได้มีสลัดกุ้งทอดก็มีนะครับมันบดราดซุปเห็ดก็มี
มันบดน่ากินมาก
นะครับเออ
อืม
แวะไปชิมกันได้ที่ร้านตุ๊กแกอวกาศสาขาที่ทีมข่าวไปชิมอยู่นี่นะครับก็คือชิครีพับลิกนะฮะถนนรามอินทรากรุงเทพของเรานี่เองครับ
ใกล้ๆเองนะคะ
อ่า มี เฟซบุ๊ก ด้วยนะตุ๊กแกอวกาศ
ใช่ อืมตุ๊กแกอวกาศ
สเต็ก
<laughs> น่ากินมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันคาเฟ่กระบองเพชรคุณพ่อ
จ้ะ อืม หมอเออเออ
เป็นไง เป็นไง อย่างนี้เลยนะคะ ต่อยอดอาชีพนะคะ แล้วก็เพิ่มรายได้อีกด้วย งดงามมากเลย เราจะต้องไปถ่ายรูปกันหน่อยแล้ว
อืม ครับ
แต่เนี้ยพ่อพ่อชอบถ่ายรูปไหมหรือชอบกินมากกว่า
ชอบกินมากกว่า
กินกระบองเพชรอะเหรอ
เออ
แย่ <laughs>
อย่าเลยพ่อไม่ถือพ่อไม่ว่าเออได้ได้ได้
นี่ไง เอาไม่ถือละ นี่ไงไปกันไปกันนะคะ ลูกค้าสายที่ถ่ายรูป
แย่สิแย่ฉันอีกฉันเหงา
แย่ แย่เล่นไง สายถ่ายรูปถูกใจกันมากเลยกับสวนกระบองเพชรนะคะ ที่ร้าน The Oasis จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเอง
อืม
คุณทิปกทองเพชรนะคะ เจ้าของร้านเขาบอกว่าเดิมเนี่ยเขาเพาะต้นกระบองเพชรขายออนไลน์นะคะ ก่อนพัฒนาเป็นบริษัทจัดสวนต่อมาเนี่ยปรับบ้านให้เป็นทั้งออฟฟิศแล้วก็คาเฟ่จะได้โชว์ผลงานการจัดสวนไปด้วยไปในตัวนะคะ
อืม
โดยเขาเปลี่ยนพื้นที่ว่างให้เป็นสวนกระบองเพชรแล้วก็สวนน้ำตกสวยงามนะคะ แบบที่เราเห็นกันเลย ให้ลูกค้าเนี่ยได้สัมผัสกับธรรมชาติใจกลางเมืองนั่นเอง สามารถแวะไปชิมอาหารนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มพร้อมกับเลือกซื้อกระบองเพชรหลายพันเลยในราคาประหยัดได้ที่ร้าน The Oasis นะคะ อยู่หลังวัดพัฒนาราม หรือวัดหลวงพ่อพัดอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี หรือจะติดต่อที่ เฟซบุ๊ก ของเขาก็ได้ค่ะ The Oasis นะคะอุ้ยน้องเต่า
อ่า น้องเต่า
<laughs> น่ารักน่ารักต้องไปถ่ายรูปใช่
<laughs> น่ารักเนาะ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ไปเช็คอิน
เช็คอินเช็คอิน